สวัสดีจ้ามาแล้วจ้ามาแล้วจ้า วันนี้ยายตาจะพาเพื่อนๆไป ชะงักไปนึกว่าแฟนยายตาเรียก <laughs> วันนี้ยายตาจะพาเพื่อนๆไปเอ่อ ไปเก็บผลไม้อีกแล้วนี่ดูไก่ยายตา โตไวเนาะ เนาะ ชนบทชนบทชนบท นี่ ไก่กินสลัดไก่พัฒนานะไก่ยายตากินสลัด นี่มีเพื่อนๆบางคนก็บอกได้ยินว่ายายตาจะซื้อปุ๋ยบอกยายตาให้ทำปุ๋ยหมักยายตาทำอยู่ปุ๋ยหมักนี่ แต่ว่ามัน ไม่พอใช้ไม่พอใช้ เนาะ เดี๋ยววันนี้จะพาไปเก็บผลไม้ ยังไม่ได้พาทำอะไรเมื่อวานยายตาพาเก็บไอ้นั่นนะเพื่อนๆเก็บเชอรี่ว่าจะทำเชอรี่ตากแห้ง ว่าจะทำเชอรี่ตากแห้งก็ วันนี้แดดดีมากเลย อากาศดีฝนไม่ตกยายตาต้องไปรีบเก็บ ไอ้นั่น เก็บเออเชอรี่เชอรี่แบบเปรี้ยวนะเพื่อนๆเอาไว้ทำน้ำผลไม้ เนาะ ช่วงนี้ไม่ค่อยว่างเลยจะพาเพื่อนๆชิมก็ พาเพื่อนๆชิมผลไม้ก็ ยังไม่มีเวลาเลยเพื่อนๆเพราะว่ายายตาต้องรีบเก็บเนาะดูแอปเปิลมันโตมันโตไวเนาะ เป็นบางต้นปีนี้แอปเปิลต้นนี้ดกอยู่เพื่อนๆต้นนี้เยอะ เนาะ นี่ยายตาจะพาเพื่อนๆกินก็ไม่ได้มีเวลาเด้อต้องรีบทำ นี่เก็บอันนี้เสร็จแล้ว เก็บเอ่อ ยายตาเก็บ เชอรี่แบบเปรี้ยวเสร็จแล้วยายตาก็จะเก็บ ราสเบอร์รี่เนาะ ไม่แน่กลางวันวันนี้ไม่รู้ ถ้าว่างเดี๋ยวยายตาจะพาเพื่อนๆเอ่อ ทำไอ้นั่น ทำอะไรนะ เชอรี่ตากแห้งนะเชอรี่กวนเชอรี่กวน ดูก่อนดูก่อน นี่นี่ ใครไม่มีก็มาเก็บเด้อ ปีนี้วีตาบอกแล้วลูกมันไม่ค่อยใหญ่ ว่าจะปลูกใหม่อยู่ แต่ว่าจะปลูกใหม่อะไรนี่ของเก่าเยอะแยะกินไม่หมด แต่เห็นมันไม่สวยเฉยๆอยากอยากปลูกใหม่ <laughs> เนาะ นี่แหละ ดงเคอเรนเคอเรน สีดำอยู่ทางโน้นไม่สวยสีดำเนาะ ยายตาถ่ายให้ดูบ่อยๆมาจะพาไปดูลูกพีชนิดนึง ลูกพีช ไม่สวยเลยเพื่อนๆมัน ลูกพีชลูกท้อลูกพลับลูกอะไรยายตาไม่รู้เด้อ ตอนที่ว่า มันออกดอกสวย แต่นี่มันมีไม่กี่ลูกเอง นี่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  เห็นไหมมันมีไม่กี่ลูกเองเพื่อนๆนี่ นี่ ยายตาว่าจะลองเอากิ่งมันไปชำดูมันจะขึ้นไหมเพื่อนๆบอกยายตาหน่อย วันก่อนยายตาก็ปลูกทางโน้นแล้วต้นหนึ่ง มันตายไปแล้วต้นหนึ่งต้นใหญ่เท่านี้แหละเพื่อนๆอยู่ๆมันก็ตายไม่รู้เป็นอะไรหนูกินรากหรือเปล่าไม่รู้นะ ปีก่อนน่ะ ลูกดกเต็มเลย เหมือนลูกท้อลูกพลับลูกท้อลูกอะไรนะต้นนั้นน่ะ กิ่งหักปีก่อนเนาะนี่ เก็บได้ต้นนั้นน่ะนะนี่เก็บได้ห้าครุนี่ ห้าหรือหกครุไม่รู้ต้นนั้นน่ะ ปีนี้ได้ สิบลูกหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> เนาะ ตอนมันออกดอกเออ มันหนาวเพื่อนๆออกดอกมันหนาวมันก็เลยไม่ค่อยมีเนาะ นั่นแหละนี่ดูแอปเปิลต้นนี้ก็ไม่มี เนาะ มีก็ช่างเหอะแอปเปิลยายตามีเยอะ ปีนี้ไม่มีปีหน้าก็มีต้นนี้ไม่มีต้นอื่นก็มี ปีนี้ยังเขายังชั่วต้นนี้ไม่มีต้นนั้นมี ปีก่อนมีปีก่อนหนึ่งแอปเปิลน่ะ เก็บได้ไม่ถึงสิบกิโลเลยเพื่อนๆมันไม่มี นะ ไม่มีจริงๆปีนี้ก็คือพรุนนี่แหละถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากดูก็ ไปดูเอาคลิปเก่าๆเด้อ พรุนน่ะสีม่วงๆลูกสีม่วงๆอ่ะยายตาอยู่มีอยู่สี่ห้าต้น ปีก่อนๆนะที่ยายตาตากแห้งปีที่แล้วนะลูกพรุนน่ะนะ นั่นแหละ ว่าไม่ต้นอื่นๆไม่มีเลยต้นนี้ว่าไม่มีมันก็มีแต่ว่าไม่มันจะได้กินไม่รู้หรอกมันจะอาจจะรีบๆนะเพื่อนๆนี่ มีอยู่ไม่เท่าไหร่เอง มันอาจจะลูกรีบๆเนาะมีอยู่แถวๆแต่ตรงนี้อื่นไม่มีหรอก เนาะ เก็บอะไรดีก่อนเพื่อนๆเก็บเอ่อ ราสเบอร์รี่หรือเก็บ เอ่อ เชอรี่ ราสเบอร์รี่มาดูก่อน เนี่ย น้องชายแฟนยายตามาวันก่อนชอบ คนอิตาลีมาพากันเก็บกินจน มีอยู่มั่งเลยแหละเนาะวันนั้นยายตาพาเก็บแล้วเนาะ นี่ อันนี้นะวันนั้นยายตาก็พาเก็บแล้ว นี่มันมีอยู่ ตาพาไปเก็บเชอรี่ไอ้นั่นดีกว่าเนาะ เชอรี่เออ นี่ แบล็คเบอร์รี่แบล็คเบอร์รี่ทางนี้ มันอยู่ในร่มมันไม่ค่อยมีแต่นนข้างนอก เต็มเลย มันมันข้างนอกมันได้แดดเนาะเพื่อนๆนี่ นี่ เนาะ แต่ ตรงโรงรถยายตาอีกพันหนึ่งเห็นไหมเต็มเลย อันนี้มันอยู่ในร่มมันสุกช้าดีแล้วมันสุกไม่พร้อมกันนะเพื่อนๆสุกพร้อมกันมันกินไม่ทัน อันนี้ไม่เคยใส่ปุ๋ยหรอกปลูกทิ้งปลูกขว้างเลยเพื่อนๆเหมือนราสเบอร์รี่นั่นเลย ราสเบอร์รี่ก็ปลูกทิ้งปลูกขว้างเพราะว่า ดูแลไม่ไหวหรอกเพื่อนๆมันเยอะเกินแต่มันก็ได้กิน เนาะ ยังไงเราก็กินไม่หมดหรอกเพื่อนๆเนาะนี่ นี่เชอรี่จะพามาดูเชอรี่ มันก็ไม่เปรี้ยวมากหรอก มันก็อมเปรี้ยวอมหวานนี่ ปีนี้ก็ไม่ค่อยดกนู่นต้นนู้นดกดกแต่ว่าลูกมันไม่สวย มันเป็นกิ่งเก่าแล้วแฟนยายตาตัดทิ้ง นี่ยายตาจะให้ดูเด้อนี่แฟนยายตาตัดยายตาเคยถ่ายให้ดูแล้ว พอมันแก่แล้วก็จะตัดกิ่งมันทิ้งเนาะตัดกิ่งมันทิ้งมันขึ้นมาใหม่ขึ้นมาใหม่ลูกมันสวยเพื่อนๆนี่ลูกมันสวยเนาะ ใบก็เขียวก็จีเลยตัดกิ่งแต่อันนี้ดู กิ่งเก่าลูกดกมากมากแต่ลูกไม่สวยลูก เล็กๆนี่ ดกมากเลยนี่เห็นไหม เห็นไหมเพื่อนๆเห็นไหมเห็นไหม <laughs> ยี่ตาไม่อยากให้แฟนตัดทิ้งแต่แกบอกว่าจะตัด ตัดให้มันขึ้นใหม่ตอนแรกแกบอกว่าจะตัดหมดเดี๋ยวตัดไม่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 ตัดทีละนิดตัดทีละนิดนี่ นะอย่างนี้ตัดทิ้ง อันนี้ตัดได้สองปีเนาะได้สองปีตัดนนปีที่แล้วตัดตัดกิ่งนน ขึ้นมานิดนึง ปีนี้ จะตัดหมดคอยดูถ้ายตอนยายตาเห็นตอนตัดยายตาจะให้ตัดแค่กิ่งเดียวเอาไว้กิ่งโน้นก่อนเนาะก็ดูสิมันลูกมันดกจะตายเนาะนะแต่แค่มันลูกเล็กเฉยๆ เอาไปทำน้ำก็ช่างเถอะไม่ได้เอาไปขายอะไรเอาไปทำน้ำผลไม้ น้ำเชอรี่นี่ก็กินดีนะเพื่อนๆอะไรนะเขาเรียกว่าป้องกัน ต่อต้านมะเร็งต่อต้านมะเร็ง น้ำเชอรี่เนาะ เห็นเขาว่าเยตาขอตั้งกล้องพาเพื่อนๆเก็บก่อนนะ มาเพื่อนๆเห็นหรือเปล่าเห็นหรือเปล่ายายตาใช้ความสามารถนะเนี่ยไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่านะเดี๋ยวยายตาขอเก็บแป๊บนึง เก็บให้เพื่อนๆดูมีเพื่อนๆบางคนก็บอกว่าให้ยายตาเอ่อ เก็บให้ดูหน่อย <laughs> ให้ยายตาเก็บให้ดูหน่อยยายตาก็จะใช้ความสามารถตั้งกล้อง เก็บให้เพื่อนๆดู <laughs> ไม่เห็นชัดไม่ชัดก็ ฟังเสียงเอาเด้อเพื่อนๆเพราะว่ามันสะท้อนแดดเนาะ ยายตาก็หาที่ตรงไหนที่ว่าตั้งกล้องได้ยายตาก็ตั้ง <laughs> ตั้งไว้บนต้น <laughs> ลงมาก็สวย เนาะ ยายตาไม่ได้เอาบันไดมา อันนี้เก็บไปเถอะไม่ต้องไปเลือกมันว่า ลูกยังไม่สุกอันนี้ส่วนมากมันก็จะสุกพร้อมกันนะเนาะเพื่อนๆเก็บหมดเลยตัวนี้ เก็บหมดเลย ไม่ต้องเอาไว้ เพราะว่ามัน เราไปทำน้ำมันเนาะ เราไม่ต้องเลือกว่า สุกมากสุกน้อย แต่ดูท่าทางมันก็สุกพร้อมกันหมดเลยเนี่ยชื่อ มันไม่พร้อมเท่าไหร่หรอกแต่ว่า มันก็กินได้เนาะน้ำผลไม้แช่ไว้ เห็นไหมไม่เห็นหรอกเลยยายตาตั้งกล้องใหม่ดีกว่า ยายตาขอตั้งกล้องใหม่ดีกว่าโอ้ยไม่ใส่หรอกหมวกมันเกะกะ <laughs> เดี๋ยวตั้งกล้องใหม่เดี๋ยวตั้งกล้องใหม่เพื่อนๆทีนี้เห็นแล้วเออ เนาะ <laughs> มาเด้อมาเด้อ ช่วยยายตาเก็บหน่อย รีบรีบรีบ ยายตาจะเก็บเมื่อวานเก็บเชอรี่ เก็บเชอรี่เอ่อหวานเนาะที่ยายตาว่าจะไปกวนทำเชอเชอรี่ตากแห้งแดดดีดีวันนี้ยายตาก็ไม่ได้ทำเพราะว่าต้องรีบมาเก็บ ต้องรีบมาเก็บพวกนี้เนาะเออนั่นแหละ แฟนยายตาก็ตอนแรกแฟนยายตาว่าจะเก็บอันนี้ ให้ยายตาเก็บราสเบอร์รี่แต่ว่าพอดีเขา ไปทำ เปลี่ยนไอ้นั่นอะ เปลี่ยน ที่ล้อมแกะใหม่อยู่ เปลี่ยนที่ล้อมแกะใหม่อยู่ เดี๋ยวถ้าเขามาเก็บอันนี้ยายตาก็จะไปเก็บราสเบอร์รี่ อันนี้ส่วนมากนี่ในเชอรี่ที่เขาทำขนมทำอะไรเขาจะเอาเชอรี่นี่แหละไปทำเพื่อนๆทำน้ำผลไม้ก็เอาเชอรี่เปรี้ยวไปทำเชอรี่หวานเขาเอาไว้กินอย่างเดียว ทำอยู่ทำหน้าแต่งหน้าเค้กนิดหน่อยเลยเนาะ เอาไปเชื่อมก็เชอรี่หวานละมั้งเอาไปเชื่อม แต่น้ำผลไม้เอาอันนี้ ยายตาเก็บทำน้ำผลไม้ทุกปีแหละเพื่อนๆ <laughs> มีอยู่สองต้นเก็บทีหนึ่งก็ได้เยอะแล้วน้ำผลไม้ก็กินแค่ไม่กี่เดือนเองเพื่อนๆเนาะมันมีตั้งหลายอย่างทำน้ำผลไม้ แฟนยายตาก็ยังอยากจะปลูกอีกนะนี่ ยายตาว่าจะลองเอากิ่งมันไปชำดู ไม่ต้องซื้อ <laughs> ลองลองดู เดี๋ยวนี้ยายตามีมีอินเทอร์เน็ตแล้วยายตารู้จักดู วิธีโน่นวิธี <laughs> ชำ <laughs> ดูเข้ามา แต่ยังไม่ได้เคยทำหรอกเพื่อนๆ ทำเห็นแต่เขาทำพวกกิ่ง พวกกิ่งมะม่วง กิ่งมะม่วงกิ่ง มะกรูดอะไรอย่างนี้นะ เอเชอรี่อะไรอย่างนี้ นี่ไม่รู้ว่าทำได้หรือเปล่า แต่ยายยายตาก็ไม่ได้ลองหรอกยังไม่มีเวลาเลยเพื่อนๆเนาะ วันนี้ก็ว่าจะ ไม่รู้ว่าตอนกลางวันจะว่างหรือเปล่าเห็นข้างบ้านเมื่อวานมากิน ข้าวบ้านยายตาเขาจะชวนยายตาไปไหนไม่รู้ ข้างบ้านนะนะ <laughs> ว่าจะไม่ไปก็นานๆได้ออกไปที <laughs> ถ้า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 ออกไป ถ้าออกไปด้วย ผู้หญิงผู้หญิงด้วยกันอย่างนี้มันมันได้ ใช้เวลานานนะ ถ้ากับแฟนยายตาผู้ชายนะเขาผู้ชายนะอะไรก็เร็วๆเร็วๆไม่ค่อย <laughs> เหมือนยายตาไปซื้อของกับแฟนเหมือนกันแหละเวลาไปซื้อของนะจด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 ไว้ใช่ไหมเวลาเราขาดอะไรเหลืออะไรขาดเหลืออะไรก็จดจดไว้ พอไปก็จ้องจ้องจ้องไปเอาแต่ตัวนั้น <laughs> พอได้ก็กลับนะ <laughs> พอได้ก็กลับ วันนั้นที่ว่าไปซื้อของตอนที่ว่า แขกจะมาบ้านนะนะ ยายตาไปได้กางเกงมาตัวหนึ่ง <laughs> เห็นเห็นเห็นสวยดีดูมันไม่มีเวลาเลือกนะเพื่อนๆรีบรีบรีบ เห็นมันสวยดีก็ เห็นมันสวยดีก็หยิบหยิบเออ อะไรนะ เบอร์นี้เราใส่เบอร์นี้เบอร์นี้ไม่ได้ลองไม่ได้ลองหรอก ก็ซื้อมา ก็ใส่ได้อยู่เพื่อนๆ แต่ว่ามันไม่มีเวลาเลือกนานนะเนาะ หยิบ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  มาเด้อมาเด้อ อันนี้มันก็อร่อยเหมือนกันแหละเพื่อนๆ เชอรี่เปรี้ยว มันจะออก อีกต้นนึง โอ้ยมันมันสะท้อนแสงเนาะ อันนี้ เอ่อ มันจะนิ่ม ลูกมันจะนิ่ม ลูกมันจะนิ่ม น้ำเยอะ น้ำเยอะ รสชาติมันจะออกเปรี้ยวหวานออกออกฝาดนิดนิดฝาด เนาะนี่ อืม แต่ก็อร่อยเพื่อนๆอร่อยเหมือนกันแหละ ถ้าคนไม่เคยกินเชอรี่ถ้าคนไม่เคยกินเชอรี่ได้กินตัวนี้ก็ ก็ว่าอร่อยนั่นแหละเพื่อนๆ อย่าตักเขาพักแป๊บหนึ่งก่อนนะเดี๋ยวค่อยไปดูกันใหม่ เพื่อนดูดูดูโอ้ยเดี๋ยวอย่าตักไปเอาบันไดมาก่อนเด้อ นี่ตาไปเอาบันไดมาก่อนมามาตั้ง อันนี้ยตาเอื้อมได้เท่านึงเท่านี้อยู่มันก็ไม่สูงเท่าไหร่หรอกนี่นี่แถวเตี้ยๆยตาก็เก็บได้อยู่นี่ แต่ว่าจะเก็บยังไงล่ะ ถ้ายตาจะถือกล้องให้เพื่อนๆดูอย่างนี้มันก็เป็นไปไม่ได้เนาะเพื่อนเนาะเพราะมันช้าเนาะ <laughs> <laughs> ใช่ยายตาเก็บให้ดูแบบนี้มันเป็นไปไม่ได้เนาะเพื่อนๆเนาะ มีคนมาถือกล้องให้เพราะว่าน้อย <laughs> มาเด้อมาถือกล้องให้ยายตาหน่อย <laughs> มาถือกล้องให้ยายตาหน่อยเดี๋ยวยายตาจะให้กิน <laughs> ถือกล้องอีกข้างหนึ่งมืออีกข้างหนึ่งเก็บ <laughs> เฮ้ยยายตาเนาะ ไม่รู้ว่ายาวแค่ไหนแล้ว ยายตาถ่ายให้ดูใหม่ตอนเก็บได้เนาะเพื่อนๆเนาะ ยายตาขอเก็บก่อนนี่ยายตาอุตส่าห์ทำให้ดูแล้วเนาะอุตส่าห์ทำให้ดูแล้ว <laughs> โลกนี้มันถ้าเราบีบแรงมันก็ ถ้าเราบีบแรงมันจะแตกนะเพราะว่ามันมันนิ่มเพื่อนๆมันนิ่ม นี่ เดี๋ยวยายตาขอเก็บก่อนเด้อ เยอะแยะ มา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 เผื่อเพื่อนๆนะเนี่ย เห็นเสียงหมาไหมเพื่อนๆข้างบ้านเขาเลี้ยงหมา เชอรี่นะเพื่อนๆเชอรี่นะ อ่า จะเน่าไวกว่าสตรอเบอรี่สตรอเบอรี่ประมาณอยู่ได้ประมาณสามอาทิตย์สตรอเบอรี่ เชอรี่ประมาณ เอ่อสิบวัน ก็ เริ่มเน่าแล้วเพื่อนๆอยู่ได้อยู่ได้ไม่นานแต่อันนี้อยู่ได้นานเชอรี่เปรี้ยวอยู่ได้นานไม่ไม่เน่าไม่ไม่ไม่เน่าไม่มีหนอนไม่ค่อยมีนะแต่ก็จะไม่ค่อยมีแต่เชอรี่หวานนี่ ประมาณสิบวันก็เริ่มทัรสุกนะประมาณ สิบวันก็เริ่มเน่าเริ่มมีหนอนแล้วเชอรี่หวานนะ เยต้าว่าจะไปเอาบันไดมา ขึ้นเก็บมันก็ไม่สูงหรอกแต่ว่าถ้าบันไดยตาได้เก็บสองมือใช่ไหมอันนี้มันต้องอีกมือหนึ่งต้องดึงไว้เนาะ ดูยตาเก็บเอาแล้วกันเนาะเพื่อนๆ <laughs> มาเด้อมาเด้อ ช่วงนี้ไม่มีอะไรทำก็เก็บแต่ผลไม้ก่อนนะเพื่อนๆ เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวจะพาไปเก็บแตงกวาตำแตงกินนะเพื่อนๆแตงกวายายตาก็ ใหญ่แล้วใหญ่แล้ว เดี๋ยวดูแต่ดู ดู ดูแต่ผลไม้ไปเข้าสวนผักก็ เต็มอีกแหละหญ้านะ แต่ช่วงนี้ยังดีแล้วถ้าถ้าถ้าผัก ผักถ้ามันโตแล้วมันคลุมหญ้าแล้วก็ไม่ค่อยขึ้นอยู่แต่ตรงตรงสตรอเบอรี่แหละเพื่อนๆแต่ยายตายังไม่ทำหรอกตรงสตรอเบอรี่เดี๋ยวค่อยทำเพราะว่าเราไม่ได้เก็บมันแล้วเนาะ วันนั้นวันนั้นเออ คนอิตาลีที่เข้ามานะเขามาเก็บเอานี่เอาใบ ใบเชอรี่ใบเชอรี่เปรี้ยวน่ะเขาเอาไปดอง เขาไปดองยา เออ แล้วก็เขาเอาลูกไอ้นั่นด้วยลูก ลูก วอลนัทวอลนัทสีเขียว เขาไปดองยังไงไม่รู้ดองดองยายังไงไม่รู้นะยายตาทำไม่เป็นหรอก เขายังถามยายตาเลยว่าเอาสูตรไหมเออ ยายตาว่า <laughs> เดี๋ยวลองชิมดูก่อน <laughs> ถ้ามันอร่อยเดี๋ยวยายตาจะเอาสูตร เขาจะโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย ร่วง ถ้าเก็บอันนี้เราเก็บไปทำน้ำเนาะ แต่ถ้าถ้าถ้าเป็นสวนเขาจริงๆ เชอรี่เปรี้ยวเขาไม่จ้างคนหรอกเพื่อนๆจ้างคนนะชั่วโมงหนึ่ง ชั่วโมงหนึ่งสี่ห้าร้อยนะชั่วโมงหนึ่งจ้างคนเก็บนะเขาจ้างไม่ไหวหรอก เขาใช้เขาใช้เครื่องเก็บใช้รถเก็บ รถมาเขย่าเขย่าเขย่ารองไว้ข้างล่างเขย่าเขย่าเชอรี่เปรี้ยวนะ อยู่นี่ผลไม้มันแพงพอเก็บเพื่อนๆพอเก็บมันช้าใช้คนนะดูนะร้อยกว่าบาทเออห้าร้อยกว่าบาทชั่วโมงหนึ่งเก็บเนาะมันเลยแพงแพงเพราะเก็บนั่นแหละ อืม อย่างนี้อันนี้มัน ตัวอย่างนี้ตาทำให้ดูแล้วถ้าเชอรี่เชอรี่แบบ ที่เขาขายเนาะเขาก็ต้องมาดึง มาดึงอย่างนี้นะดึงกับอันนี้มันเนาะ อย่างนี้ ก็ถ้าเราเก็บเก็บอย่างนี้นะมันจะอยู่ได้นานนะเนาะนี่เก็บทั้งอย่างนี้มันก็สวยดีเนาะ เนาะ มันก็อยู่ได้นาน แต่ถ้าน้ำผลไม้ทำน้ำผลไม้เขาก็เก็บดึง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 เอามันเยตะนี่แหละ แต่ก็จ้างไม่ไหวคนมันแพง พวกขนาดวอลนัทวอลอะไรนี่เขาก็ใช้รถเก็บเพื่อนๆมาดูดเอา ดูด ดูดเอาใต้ต้นอ่ะนะเออนั่นแหละ ส่วนมากทำไมคนถึงตกงานเพราะว่าไม่มีงานทำเพราะทุกอย่างเขาใช้เครื่องหมดเพื่อนๆอืม พวกไอ้เคอเรนเคอเรนอะไรนะเขาใช้ รถดูดเอาอืม นอกจากที่เขาเก็บมาขายนะถึงใช้คน ได้ยินเสียงแก๊กแฟนจะตามมาแถวนี้หรือเปล่าเดี๋ยวจะให้เอาบันไดมาให้หน่อย นี่แหละ Ralf?
Ja, wo bist du?
Ich pflücken äh, Sauerkröchen. Wenn du, wenn du da kannst du äh, leider mit, mitbringen.
Okay.
บอกแฟนว่าเขาถามว่าอยู่ไหนบอกว่าเก็บเชอรี่ บอกว่าถ้ามาทางนี้ให้เอาบันไดมาให้หน่อย Sauerkröchen นะวันนี้สอนภาษาเยอรมันอีกแล้ว Sauerkröchen Sauer กับเปรี้ยว เขาจะพูดเปรี้ยวนำนะ Sauer ก็คือเปรี้ยว Sauerkröchen เปรี้ยวเชอรี่ <laughs> ยายตาชอบสับสนอยู่นี่เขาจะพูด จากหลังมาหาหน้านะไม่เหมือนบ้านเรานะ <laughs> Sauerkröchen เปรี้ยวเชอรี่เออ แค่นี้แหละเพื่อนๆเดี๋ยวยายตาจะถ่ายโอ้ยนี่กำลังว่าแค่นี้ช่วงนี้ไม่มีแดดชัดแจ๋วเลย <laughs> เดี๋ยวยายตาจะถ่ายให้ดูใหม่กลัวมันยาวนะถ่ายให้ดูตอนยายตาเก็บได้เนาะดูดู มาต่อเพื่อนๆยายตาได้บันไดแล้ว <laughs> ยายตาไม่เก็บวันนี้ยายตาจะเอาแค่ครุหนึ่งพอเดี๋ยววันหลังมาเอาใหม่ แอบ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  <laughs> แอบแอบให้เพื่อนๆดู เพื่อนๆหาแต่กลัวแต่ว่ายายตาทำงานคนเดียว โอ้ยฝรั่งเขาไม่ปล่อยให้ เมียทำงานคนเดียวเหมือนไทยหรอกเพื่อนๆถ้าเขาว่างเขาก็มาช่วยเก็บ ปีที่แล้วยายตายังไม่ได้เก็บเลยนี่แฟนยายตาเป็นคนเก็บ เนาะ ยายตาก็ทำอย่างอื่น เขาไม่ปล่อยให้ทำคนเดียวหรอกนอกจากตอนเขานอนอ่ะยายตาทำคนเดียว ยายตาก็ไม่ทำอะไรหรอกตอนเขานอนยายตาก็ทำวิดีโอ <laughs> ตอนแฟนยายตานอนกลางวัน ยายตาก็ออกมาทำวิดีโอ เนาะ นี่แหละเพื่อน วันนี้ยายตาว่าจะเอาแค่ครุเดียว ขอถ่ายรูปก่อนสวยจัง แค่นี้แหละเพื่อนๆยายตาขอเก็บก่อนนะเดี๋ยวเก็บเสร็จยายตาจะถ่ายให้ดู นี่จะจะพาไปเก็บ ไอ้นั่น เอาคลิปเดียวเลยสองคลิปเพื่อนๆดูยายตาดึงมากมันก็หลุดแบบนี้นี่เพื่อนๆนี่ มันแตกมันหลุดเนาะ เดี๋ยวจะไปเก็บไอ้นั่นต่อเดี๋ยวเก็บอันนี้เอาครุหนึ่งนี่จะเต็มแล้วเพื่อนๆจะเต็มแล้วนี่ เนาะเดี๋ยวเต็มยายตาถ่ายให้ดูใหม่เพื่อนๆแค่นี้แหละดูเกือบหมดแล้ว <laughs> เอาไว้นิดหน่อยเอาไว้นิดหน่อย เพื่อมันไม่มีคลิปไม่มีอะไรทำคลิปให้เพื่อนๆดู <laughs> เอาไว้เก็บวันหลังเอาไว้เก็บวันหลัง เกือบหมดต้นเลย <laughs> เห็นไหมเกือบหมดต้นเลยเพื่อนๆ <laughs> ไม่ใช่หรอกเพื่อนๆยายตาก็ว่าไปอย่างนั้นแหละมันเต็มครุแล้ว เต็มครุแล้วนี่นี่ยายตาจะพาเพื่อนๆไปเก็บ ราสเบอร์รี่ต่อนี่ นายตาก็ไปล้างล้างล้างน้ำแล้วก็ใส่ถุง <coughs> แบ่งเป็นถุงเป็นถุง ก็ใส่ช่องฟิตเนาะอืมนั่นแหละ <coughs> ดูต้นนี้ ต้นนี้จะเก็บช้าหน่อยปีที่แล้วต้นนี้ดก ปีที่แล้วต้นนี้นี่แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนได้เห็นเนี่ยกิ่งนี่นะเต็มเลยปีที่แล้ว ปีนี้ไม่ค่อยดกเนาะ ปีนี้ไม่ค่อยดกมาดกต้น มาดกต้นที่ยายตาเก็บเมื่อกี้ ขนาดเพื่อนขนาดยายตาถ่ายให้ดูเมื่อกี้เยอะๆเห็นไหมเก็บมาก็ได้ครุเดียวเองนั่นเนาะ ประมาณสิบกว่ากิโลละมั้งนั่น เนาะ หรือสิบกิโลยายตาก็ไม่รู้ช่างเหอะกี่กิโลก็ช่างเหอะ <laughs> ไม่ได้เอาไปขายเนาะ นั่นแหละ จ้าแค่นี้แหละเพื่อนๆเดี๋ยวไปเก็บเอ่ออันนั้นต่อ เอาอันนั้นเอาคลิปใหม่ดีกว่าเนาะเพื่อนๆเนาะเพราะว่า มันมันอะไรนะ มันยาวเกินมันยาวเกินเก็บเก็บเอ่อ ราสเบอร์รี่ ราสเบอร์รี่ก็เคยทำให้ดูแล้วเนาะ ไม่ต้องทำคลิปก็ได้เนาะ <laughs> จ้าแค่นี้แหละคิดถึงคิดถึงคิดถึง